เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมคุณกล้วยอีกแล้วนะครับเนื่องด้วยช่วงนี้เนี่ยใกล้จะเป็นช่วง Halloween แล้วครับผมก็เลยอยากจะมาเปิด gacha หา deck ที่จะใช้เล่นกันในช่วง Halloween นี้นะครับซึ่ง deck ที่ผมเล็งไว้ในวันนี้เนี่ยจะเป็น deck ของแม่ชีนะครับหรือเหล่าบรรดา sister ทั้งหลายนะครับแต่ไม่ใช่ sister ธรรมดานะเป็น sister ปราบผี Exo Sister นั่นเองนะกูจะทำมือรูปอะไรรู้ Exo Sister อ่ะบังหน้าดิ Exo Sister เอาไม่ได้อีก <laughs> เอาเป็นว่า Exo Sister นะครับผมวันนี้เราจะมาหา deck ของ Exo Sister กันนะครับอ่ะซึ่งการ์ดที่ผมมีเกี่ยวกับ Exo Sister เนี่ยมันก็มีอยู่เขาเรียกว่าประมาณหนึ่งนะอย่าง UR นี่ได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ2ใบ แล้วก็มี UR ใหม่ด้วยมี UR ใหม่ด้วยนะครับผมดูแล้วน่าจะมีทรงที่จัดได้พอสมควรก็เลยนั่นสิครับถึงเวลาแล้วที่จะเปิดหาเพิ่มกันในวันนี้นะครับผมคือเรามีเศษ UR เยอะไงผมไม่เคยรู้สึกว่าผมมีเศษ UR เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยยังไงมันก็ได้อยู่แล้วล่ะ deck แต่ว่าเราอยากใช้เพชรเปิดไปก่อนไงเพื่อให้เราประหยัดเศษ UR เอ๊ะจริงๆมันควรทำกลับกันไม่ใช่เหรอวะ แต่ไม่เป็นไรที่นี่เขาทำกันอย่างนี้นะครับผม <laughs> การหา Exosister เนี่ยมันได้มาจากเป็น Secret Pack Sisters of the Light นะครับผมต้องมีแพ็คนี้ปลดก่อนซึ่งวิธีการปลดเนี่ยเราก็ไป craft SR มาสักใบ โถ โอเคนี่ไงเราก็จะ ปลดเรียบร้อยนะครับกดเข้าไปดูใน Sister of the Light เนี่ยคือหมุดหมายหลักในวันนี้ของเราเนี่ยเราจะ mark ไว้3ใบ4ใบแรกตรงนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ยังไงมันก็ได้ครบอยู่แล้วเพราะงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกนะงั้นก่อนไปเชิญพบกับสปอนเซอร์ของเรานะครับผมป่ะ Level Up สินค้าการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์หาซื้อได้ง่ายๆพร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราชเล่นเกมการ์ดให้สนุกและมา Level Up ไปพร้อมกัน เฮ้ย โอ้ยก็บอกจะเปิด Exosister และทำไมมาอยู่ในสภาพนี้วะเนี่ยโอ้ยหัวจะปวดแม่งเอ้ยคือมันก็ไม่จำเป็นต้องเข้าธีมขนาดนี้ก็ได้ป่ะพลังแห่งช่องแชทมันน่ากลัวจริงๆ <laughs> กูกลัวจะรับความเสียหายทางจิตใจ โอเคโอเค อย่างน้อยเผื่อพลังเข้าธีมนี้มันจะช่วยให้เรา เปิดได้ Exosister เพิ่มขึ้นบ้าง <laughs> กางเขนนี่มันรัดคอกูจะตายเพราะว่ากูคลิ้นหรือว่ากูจะตายเพราะกางเขนเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ ฝากทุกคนช่วยส่งพลังให้กับคุณกล้วยผู้นี้ นำแสงสว่างมาสู่โลกแห่งมาสเตอร์ดูเอลชี้นำเหล่า duelist ผู้หลงทางให้กลับมาสู่หนทางที่คู่ควรที่ไม่ใช่เมตาบอย <laughs> ไปเรื่อยแล้วมา เราจะเปิด10หมุนแรกกันเลย ออกมาเลยเหล่าบรรดา sister ทั้งหลาย นี่เลย โอ้โห10หมุนแรกทำไมมัน หรือว่าเรายังสารภาพบาปไม่พอ ขอโทษด้วยเทพเจ้าแห่งโลกดูเอลพอดีช่วงนี้เล่น meta มากไปหน่อย <laughs> นั่นแหละครับคือบาปของผมช่วยให้อภัยลูกแกะน้อยคนนี้ด้วย <laughs> แม่งเอ้ยไปดูสิ ไปดูโอ้โห skip ได้เลยนี่ skip ได้เลยไหมนี่ skip ได้เลยไหมนี่ ดูทรงแล้ว โอ้ได้เป็น Artifact Ignition เอ้ยแต่อยากได้ Exosister มาหนึ่งอัน หวังว่าจะได้ของดีๆโอ้แต่ผมว่าไม่น่าไม่ค่อยมีลุ้นว่ะ <laughs> โอเค skip เลยแล้วกัน โอ้ โห ไหน Exo อ๋อมีแต่ Exosister R ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ โอ้ย Sunwise Treasure Abyss Actor เดี๋ยวนะทำไมมันมีทีเลียนอยู่ในนี้ <laughs> อ๋อ เพราะมันแค่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมที่มันตรงกับแพ็คที่เหลือนี่คือ bye bye โอ้แต่ได้ UR มาหนึ่งนะครับ เป็น Artifact Sanctum กลิ่นแปลกๆแล้วว่ะ เดี๋ยวก่อนไปขอสารภาพบาปอีกรอบหนึ่ง ขอสารภาพบาปต่อพระเจ้าแห่งโลก Master Duel ช่วงก่อนหน้านี้ ลูกกล้วยน้อยผู้หลงทางผู้นี้อาจจะเสพติดเมามันใน meta มากไปหน่อย แต่ว่าตอนนี้ลูกจะกลับมาในหนทางที่ควรแล้วได้โปรดให้ Exosister ออกมา ไป ต่อดิ ปึ๊บ โอ้โห ไม่มีทรงสัก การนิดเลย <laughs> ลุกไปไหนหมดเนี่ย หรือว่าเราจะดวงดูด meta จริงวะ อุ้ยโอ้โหจะหลุด rate วะ <laughs> หลุด rate โอ้ยโอเค ได้ Exosister เพิ่มมา สองอัน โอ้โห artifact สองชิ้น <laughs> เขาไม่ใช้กันแล้ว artifact เลเซียเดี๋ยวช่วงนี้หมดยุคมาลิสแล้วเขาไม่ใช้แล้ว อ่ะซ้ายสุด โป๊ะเป็น รถ truck Infinity Track Forty Mega Cloth โอ้ย คุณพระคุณเจ้า พระองค์ไม่มีแล้ว <laughs> เรียบร้อย เอาละซองที่3เองอาจจะหวังได้อยู่นะ ว่าข้างหลังมันแบบลุ้งหนักมาก ขอแค่ไม่หลุด rate เยอะก็พอมา โอ้โห กระดานชนวน <laughs> แล้วใบซ้าย เอ้ย โอเค ได้กับดักเพิ่ม ได้กับดักเพิ่มแต่คราฟเองก็ได้แบบนี้ขอ UR <laughs> ขอ UR ได้ไหมโอ้โห อันนี้ไม่มี เอ้ย อัปเกรดเป็นสีทอง
Nope.
โอเค หลุด rate เฮ้ย อย่าบอกนะ บาปของเรามันหนักหนาโอ้โห สงสัยจะจริงว่ะ สงสัย บาปการเล่น meta ของเราก่อนหน้านี้มันจะหนักหนาเกินไปว่ะทุกคน <laughs> รู้สึกปวดตาเลย ใส่แว่นก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว โอ้ย หลุดมา UR หน่อยได้ปะ โอเค กับดัก วันนี้ผมลืมพูดไปว่าเรามีประมาณ 6,000 เพชรอะแต่ว่าผมกะจะไม่เปิดหมดแล้วเนี่ย หรือว่าเราต้องเปิดหมดวะ โอเค <laughs> ดูดีมีทรงเอ้ยโอ้โหแต่กับดักครบแล้วนะเนี่ย SR 3ใบ โอ้โหและ artifact ดูทรงแล้วยิ้มอ่อนเลยว่ะ โอ้โหเรียบร้อยโอเคแลนเซียน่าจะเยอะแยะโอ้โห token collector แลนเซียนี่เหมือนเปิดมาแบบตกยุคอะมาริสมันโดนแบนแล้วแกมันโดนแบนไปเยอะแล้วแลนเซียอาจจะไม่จำเป็นแล้วหวังว่าการเกลือในรอบนี้จะทำให้บาปของเราได้รับการทำให้เบาบางลงบ้างเพราะงั้นไปต่ออีก10 3,000ไปแล้วนะ โอ้ โหบาปเรามันหนาขนาดนี้เลยเหรอวะ skip แบกเลย โอ้โอเค โอ้อย่างน้อยได้เพิ่มมา1ใบ1ใบเองเหรอวะบาปเรามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยแต่อย่างน้อยไอ้นี้ครบแล้วนะใบนี้ครบ3ใบแล้วโอเคสงสัยดูทรงแล้วได้เปิดหมดวะ <laughs> เพิ่งไปเติมเพกสุดคุ้มมาซะด้วยสิไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะต้องได้เปิดหมดไอ้นี้ไม่ออกเลยเหรอไอ้เอ็กซิส2ใบเพิ่มเนี่ยไม่ออกเลยเหรอเอาล่ะขอพระองค์จงพระเทพเจ้า Solem จงสถิตอยู่กับการกดครั้งนี้อย่าได้เกตเลยขอประทานมาให้อย่างสวยงามไป อีก 1,000 แล้วมันไม่มีจริงโอ้โหแล้วขอบขาวดูขอบขวาบนขาวโอ้ยหวังอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> ชีวิตนี้หวังอะไรได้บ้างเนี่ย หรือว่ามันไม่ใช่วันของเราจริงวะอันเนี้ย
Nope.
โอ้เราหวังอะไรได้ไหมโอ้ย บาปของเรามันหนักหนา หนักจัด <laughs> นี่เลยโอ้โห นี่ขนาดทองนะเนี่ย นี่ขนาดทองนะเนี่ย แย่แล้ววะ <laughs> บาปของเรา มันหนักจัดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่เอาบาป บาปของเรามันไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นป่ะ อ๋อโอเคอย่างน้อยได้นี่มาเพิ่มอีก1ใบเอ๊ะหรือว่าเคยได้แล้วนี่หว่า <laughs> มันต้องใช้กี่ใบวะ เอ้ยจริงปะเนี่ย โอ้โห จริงปะเนี่ย บอกรอบนี้ไม่มี UR นะ เหงื่อแตกเลยนะผมจะไป <laughs> ต่อว่าต่อขาน Solem เลยนะ โอ้โห emotional damage ว่ะ emotional damage ว่ะ โอ้ หรือว่าเราต้อง โอ้ยอะไรก็ไม่รู้ เต็มไปหมดเลย หรือว่าโอ้ ร้องไห้แล้ว skip แม่ง โอ้แล้วไม่มี UR เลยรอบนี้โอ้ย ทำไม secret มัน เกลืออย่างนี้วะ secret มันเกลืออย่างนี้เหรอปกติอะไหนๆการันตีดูทรงแล้วต้องเปิดหมดอยู่ดีแหละ <laughs> ไหนๆเกลือแล้วก็ไปอีก1,000ไหนการันตีขอ ขอให้ชื่นใจหน่อยแต่ว่ามันขอบมันสีฟ้าถ้ามันเป็นขอบทองขอบอะไรมันยังแบบพอลุ้น UR ได้อะเนี่ยขอบจออะ แต่นี่มันไม่มีไงลุ้นอะไรได้แค่ไหนวะ <laughs> อันนี้บาปเราจะได้รับชำระล้างแล้วโดยการต้องหมดตัวหมดเนื้อหมดตัว บริจาคเข้าโบสถ์มาสเตอร์ดูเอล <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค ลุงละลุงละมาต้องมาละลุงละต้องมาละใช่ไหมลุงละต้องมาละ มาขอแบบว่าของดีจะจัดเอ้ยไม่หลุด rate ไม่หลุด rate สวย Exosister ต้องมาแล้วโอ้โห UR เพิ่มด้วยโอ้แล้วได้เพชรอีก <laughs> มันน่าจะกลายเป็นเศษให้กับเราในวันนี้ โอเคอาร์มดราก้อนด้วย10และมาอันนี้บาปเราจะได้รับชำระล้างแล้วชำระล้างแล้วชำระล้างแล้วมา ใบเดิม <laughs> ใบเดิม ใบเดิมขอใบใหม่ดีมาโทโอเคสงสัยดูทรงแล้วน่าจะได้ย่อยไอ้นี่แล้ว <laughs> โอเคแต่ท่านก็ประทานให้เรามาอย่างสวยงามอยู่เฮ้ยแต่ Exosister มันตั้งเยอะแยะ Exo Exceed นี่คือไม่มีเลยเหรอ ปึ๊บมาดูสิ โอเคกับดักใหม่เพิ่มก็ยังดี คือเราไม่ได้อยากประหยัด SR เราอยากประหยัด UR ฮัลโหล ประทานมาให้อย่างสวยงามไม่มีโอเค เฮ้ยอะไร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 โอ้โหหลุด rate อะดิ เฮ้ยไม่หลุดเฮ้ยโอ้ท่านประธานให้อย่างสวยงามขอบคุณขอบคุณขอบคุณ <laughs> ประธานไว้อย่างสวยงาม โอ้แล้วรอบนี้ UR เยอะเลยไงแต่มันมีหลุด rate บ้างไง แล้วตอนตู้เข้ามาเราก็ไม่เปิดเนาะเรามาเปิด secret คือตอนเปิด secret เนี่ยโอกาสหลุดมันเยอะกว่าตอนตู้มันเข้ามานะต้องเข้าใจอย่างนั้นนะเอาละแล้วก็หลุด rate ไปพร้อมกัน <laughs> อันนี้หมดแล้วมั้งเอ้ยแต่ยังเหลือลุงอยู่ตอนท้ายนี่ถ้าจำไม่ผิด เหลือลุงอยู่ตอนท้ายโอเคไป ชงแวบชงแวบ ปึ๊บโอ้โหโอเค artifact เฮ้ยไหนอะจำได้ว่ามีอีกซองนี่ลุงอะ ไม่ใช่หรอ ลุงอีกหนึ่งซอง โอเคอันนี้ทองมาครับอัปเกรด ไม่มีอะไรเลยอัปเกรดทำไม โอเคป่ะโอ้แต่หนึ่งสายฟ้า <laughs> คาดหวังได้หรือไม่ไม่หลุดเอ้ยไม่หลุดสวยไม่หลุดสวยมามันต้องมาแล้วเอ็กซิสสักใบให้ได้เพิ่มอ่ะแดดอง Solemn Judgment <laughs> ไป สวยโอ้โหแต่แพ็คนี้คุ้มนะแพ็คนี้คุ้ม แต่ว่าไม่รู้มันไปหักลบกับไอ้ก่อนหน้านี้ได้ไหมแต่แพ็คนี้คุ้มอยู่แพ็คนี้คุ้มอยู่โอเค ต่อไป 1,000 เพชรสุดท้ายแล้วเราก็จะจบกันในวันนี้ เอาละก่อนไปก็เรา duelist ผู้หลงทางทั้งหลายเราจะมาก้าวเดินไปบนหนทางแห่งคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์ละทิ้งบาปละทิ้ง meta ของตัวเองไว้ข้างหลังเหมือนกันนะครับไป ซีบูสุดท้าย ชวบ เอ้ยโอเคอุ้ยพื้นหลังทองด้วยแปลว่าคาดหวังได้แน่นอนจังหวะนี้เอ้ยปิดสวยปิดสวยปิดสวยแบบได้ครบหมดเลยไหมเนี่ยปิดสวยแบบนี้ ได้ครบหมดเลยไหมเนี่ยไปอันแรกไม่มีอะไรปึ๊บโอ้ยไม่มีอะไรก็ยังมี artifact เล็กน้อย มาแปลว่าบาปของเรามันได้รับการชำระล้างแล้วใช่หรือไม่ท่าน Solem ได้ให้อภัยที่เราเคยเล่น meta ไปแล้วใช่หรือไม่ โอเค บาปไม่หนา บาปไม่หนาขนาดนั้น โอเค มาคาดหวังเลย เราคาดหวังเลย โอ้ไม่มี <laughs> เริ่มทองแล้วเริ่มทองแล้วเริ่มที่จะคาดหวังได้แล้วมา เอาล่ะ ประธานไหมหลุดเลทอีกกู <laughs> โอ้ยโกเลมนี่เขาแบนไปแล้วเขาแบนไปหมดแล้วป่ะไอ้โกเลมเนี่ย แล้วยังอุตส่าห์เอามา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมาลุงมา เอ้ยไม่หลุดสวย มันต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว Exorcist สวยสวยอันนี้ครบ3ใบแล้วอันนี้ครบ3ใบแล้วขอบคุณที่พระองค์ Solem ยังคงมีเมตตาต่อลูกเกะน้อยที่หลงทางศรัทธาศรัทธาฝันของคุณจะเป็นจริง <laughs> ไปต่อแล้วอุ้ยมันลุงติดกัน2อันเลยสวยๆไป ไป อ้าว หายไปไหนอะ เฮ้ยมา อุ้ยไม่ได้อะแล้วได้เป็น Twisted แล้วก็หลุด rate อะ โอ้แล้วได้พี่อยู่อ่ะไป โอเคอย่างน้อยพระองค์ก็ทรงนำทางเรามาได้เท่านี้ก็ดีเหลือเกิน กำลังทรัพย์เราไม่พอแล้วขอโทษพระองค์ด้วยนะหมดตัว โอ้ artifact แล้ว <laughs> artifact เป็นร้อยแล้วตอนเนี้ย อ่ะซองสุดท้าย ดูทรงแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเคหมด <laughs> โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ยังมีเมตตา 6,000 เพชร 6,000 เพชรได้เท่านี้มันก็ไม่คุ้มป่ะวะ <laughs> ก็ยังถือว่ายังพอโอเคอยู่ทำให้คอร์สเรามันลดไปได้ หน่อยหน่อยนึงแต่ว่า เพชรเราก็ไม่เหลือเลย <laughs> เพชรเราก็ไม่เหลือเลยโอเควันนี้พอไว้แต่เพียงเท่านี้เลยก็ฝากสนับสนุนคุณกล้วยต่อไปด้วยนะเราบรรดา duelist ผู้หลงทางทั้งหลายใครที่กำลังเล่น beta อยู่อย่าลืมสารภาพบาปต่อองค์พระเจ้า Solem ถ้าบาปของคุณได้รับการให้อภัยคุณก็จะไม่เกลือ <laughs> วันนี้ไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้า See you again next time นะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับ แล้วทำไมวันนี้กูต้องมาใส่ชุดนี้เนี่ย <laughs> บ๊ายบายครับ